สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอาหารเสริมในกลุ่มของคอลลาเจนค่ะ เชื่อว่าถูกใจสาวๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนนี่ถือว่าเป็นอาหารเสริมยอดนิยมเลยสำหรับใครที่ต้องการดูแลตัวเองในเรื่องของผิวพรรณค่ะ แต่ก่อนที่จะเลือกรับประทานอาหารเสริมกลุ่มนี้ทรายอยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ บอกเลยว่ามีสาระในเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันแบบจัดเต็มค่ะ การเลือกรับประทานอาหารเสริมใดๆนะคะมันจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีปัญหานะคะ ก็เลยต้องการอะไรที่เข้าไปช่วยเสริมช่วยฟื้นบำรุงมันค่ะ ซึ่งในกลุ่มของคอลลาเจนนะคะ มาเป็นที่นิยมมากๆ เพราะว่าคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยบำรุงผิวนั่นเองค่ะ ดังนั้นต้องมาดูในเรื่องปัญหาผิวของเรากันก่อนเนาะ ปัญหาผิวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรามันก็จะค่อยๆเสื่อมลงไปตามวัยค่ะ โดยเมื่อวัยเราเพิ่มขึ้นนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าผิวเนี่ยขาดความชุ่มชื้นได้ง่าย ความสามารถในการกักเก็บความชุ่มชื้นมันจะลดลงนะคะ แล้วความยืดหยุ่นผิวก็จะน้อยลงไปด้วย สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ เมื่อผิวไม่ยืดหยุ่นมันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยก่อนวัยได้ง่ายมากนั่นเองค่ะทีนี้มาดูความสัมพันธ์ระหว่างคอลลาเจนกับผิวหนังของเรากันค่ะ ว่ามันเกี่ยวกันอย่างไรนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเกี่ยวกันมากค่ะ เพราะว่าโครงสร้างของผิวหนังเรานะคะมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบถึง 70% ค่ะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยจะทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ ผิวก็จะเรียบเนียนเต่งตึงไม่เกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าช่วยให้ผิวยืดหยุ่นดี ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความขาวเหมือนเคยได้ยินกันมาตามโฆษณานะคะ โดยคอลลาเจนนะคะ นอกจากจะพบที่ผิวของเราแล้วเนี่ยยังมีตามกระดูกอ่อนเอ็นข้อต่อรวมถึงผมขนเล็บของเราด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักอย่างหนึ่งที่สำคัญของร่างกายเราเลยค่ะ โดยคอลลาเจนเนี่ยร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้นะคะ แต่ข่าวร้ายก็คือเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นมันจะสังเคราะห์ได้น้อยลงค่ะ รวมถึงพฤติกรรมต่างๆของเรานะคะ ก็จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยลดลงไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเผชิญฝุ่นควันมลภาวะโดนแดดโดนรังสี UV รวมถึงการพักผ่อนน้อยความเครียดการสูบบุหรี่ทานเหล้าก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยลดจำนวนลงได้ไวมากๆค่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังกันไปนะคะว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนเองได้ แต่เวลาที่เราจะสังเคราะห์อะไรเนี่ยมันก็ต้องมีสารตั้งต้นที่นำมาสังเคราะห์เนาะซึ่งสารตั้งต้นในการนำมาสังเคราะห์คอลลาเจนนะคะพบง่ายมากตามอาหารที่เราทานอยู่เนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไข่ปลาผักใบเขียวถั่วธัญพืชต่างๆล้วนมีคอลลาเจนทั้งนั้นนะคะซึ่งข้อดีของการทานอาหารที่มีคอลลาเจนแบบนี้เข้าไปเราจะได้รับสารอาหารวิตามินแร่ธาตุอย่างอื่นเนี่ยตามเข้าไปด้วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้สารอาหารแบบครบถ้วนนะคะแต่มันก็ต้องไปผ่านกระบวนการย่อยก่อนถึงจะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้งานได้ค่ะมันก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งที่จะเสริมคอลลาเจนเข้าไปในการเป็นสารตั้งต้นก็คือกลุ่มของอาหารเสริมคอลลาเจนนั่นเองนะคะซึ่งความแตกต่างของการทานอาหารเสริมที่มีคอลลาเจนกับการทานอาหารที่มีคอลลาเจนก็คือกลุ่มอาหารเสริมค่ะเขาทำการคัดสารที่เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์คอลลาเจนมาให้แบบเน้นๆแล้วก็ไปผ่านกระบวนการให้มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะมันก็จะง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็นำไปใช้งานที่รวดเร็วขึ้นค่ะ ได้ยินแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะงี้ก็ทานอาหารเสริมอย่างเดียวก็ได้สิมันดูดซึมง่ายกว่านะบอกเลยว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าในอาหารเสริมไม่ได้มีสารอย่างอื่นครบถ้วนเหมือนในอาหารที่เราทานมันเอามาทดแทนกันไม่ได้นะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะทำตามวิธี basic คือ work สุดแล้วค่ะนั่นก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์ทานน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะคะก็จะทำให้ทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพผิวของเราเนี่ยดูดีแล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะแต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าเอ๊ะฉันมีปัญหาด้านนี้มากเป็นพิเศษอยากจะดูแลแล้วก็ฟื้นฟูให้ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วนะคะก็สามารถเลือกทานอาหารเสริมแบบที่ปลอดภัยเพื่อช่วยให้เห็นผลได้รวดเร็วแล้วก็ชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับใครที่กำลังสนใจอยากลองทานอาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนนะคะคลิปนี้ก็มีมารีวิวให้ชมกันค่ะเป็นอาหารเสริมคอลลาเจนที่มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะทั้งส่วนผสมแล้วก็มาตรฐานการผลิตเลยเพราะว่านำเข้ามาจากญี่ปุ่นค่ะน่าจะเป็นแบรนด์ที่หลายคนเคยเห็นกันแล้วนะคะกับแบรนด์ POSITIF Collagen ค่ะเป็นซองชมพูแบบนี้นะคะและล่าสุดเขาเพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนสวยไปด้วยนะคะนั่นก็คือคุณเอมมี่มรกตค่ะ ข้อดีของ POSITIF Collagen นะคะคือเขาเป็นอาหารเสริมแบบที่มีคอลลาเจนครบทุกประเภทเลยค่ะทั้ง type 1 2 3 นะคะซึ่งในแต่ละ type เนี่ยมันจะนำไปใช้สังเคราะห์คอลลาเจนต่างจุดกันค่ะดังนั้นเมื่อเขามีมาครบนะคะจึงช่วยบำรุงได้ทั้งผิวหนังผมขนเล็บกระดูกกระดูกอ่อนค่ะโดยเขาจะมีคอลลาเจนด้วยกัน2อย่างนะคะในนี้ก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์ที่ได้จากปลาทะเลค่ะและอีกตัวหนึ่งจะเป็น Marine Collagen Hydrolyzed นะคะตัวนี้ดีงามมากได้มาจากปลาแซลมอนกับปลาทะเลน้ำลึกค่ะแล้วก็นำไปผ่านกระบวนการ hydrolysis ให้มันมีโมเลกุลจิ๋วมากๆเลยนะคะประมาณ200ดาลตันเท่านั้นค่ะก็จะแตกตัวได้ดีในลำไส้ของเรานะคะทำให้ง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็นำไปใช้นั่นเองค่ะแต่อย่างที่บอกไปว่าคอลลาเจนเขาเนี่ยได้มาจากปลาทะเลนะคะใครที่มีประวัติเรื่องแพ้ปลาทะเลก็ต้องระวังด้วยค่ะ นอกจากส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วนะคะใน POSITIF เนี่ยยังมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยค่ะซึ่งบอกเลยว่านี้สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าวิตามินซีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนค่ะเอาว่าไม่มีวิตามินซีก็สังเคราะห์ไม่ได้นะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาทานเสริมจากที่อื่นอีกเพราะว่าเขาใส่รวมมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วตัววิตามินซีเองยังช่วยให้ผิวเราใสขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ยังมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือวิตามิน B2 ค่ะตัวนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการซ่อมสร้างเซลล์ผิวของเราก็จะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะแล้วยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วยที่ช่วยปกป้องผิวเราไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมโดยไวค่ะ POSITIF Collagen เขาจะมาในรูปแบบกล่องอย่างนี้นะคะโดย1กล่องของเขาก็จะบรรจุไปด้วย1ซองค่ะซองของเขานะคะจะมี45เม็ดและเวลาที่ซื้อมามันก็จะเป็นซองซีลปิดสนิทแบบนี้เราก็ทำการฉีกออกแต่ไม่ต้องกลัวจะพกยากนะคะเพราะว่าเขาเป็นซิปล็อกในตัวค่ะและนี่ก็คือซองที่ใส่เปิดทานไปแล้วเรียบร้อยนะคะมาดูเม็ดด้านในกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นคอลลาเจนเม็ดแบบนี้มีซองกันชื้นมาให้เรียบร้อยนะคะ และสิ่งที่อยากจะให้ดูกันชัดๆมากก็คือ ขนาดเม็ดของเขาเล็กจิ๋วน่ารักมากเลยทุกคน ใครที่มีปัญหาว่าทานอาหารเสริมไม่ค่อยได้เพราะเม็ดมันใหญ่กลืนยากนะคะ อันนี้แต่ว่าทานง่ายจริง POSITIF จัดมาแบบขนาดมินิมากเลยนะคะ โดยปริมาณการทานนะคะ ทานแค่วันละ 1 ครั้งก็พอแล้วนะคะ ครั้งละ 3 เม็ดก่อนนอนค่ะ อย่างทรายเนี่ยเป็นคนทานยาเม็ดง่ายทรายก็แบบ 3 เม็ดทีเดียวแล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบทานยาเม็ดไม่เก่งก็ค่อยๆไปทีละเม็ดได้ค่ะ ซึ่งการที่จะทานให้เห็นผลนะคะ แนะนำให้ทานต่อเนื่อง 1 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้นค่ะ คือหลายคนเนี่ยทานอาหารเสริมแล้วก็แบบ 3 วัน 7 วัน เฮ้ยทำไมยังไม่เห็นผล ใจเย็นๆทุกคนอาหารเสริมมันไม่ใช่ยานะคะ ส่วนการที่จะทานต่อเนื่องได้นานแค่ไหนคือคอลลาเจนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรต่อร่างกายอยู่แล้ว ก็ทานต่อเนื่องสัก 1-3 เดือนได้แล้วก็เว้นพักบ้างค่ะ วิธีการทานอาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนให้ได้ประโยชน์สูงสุดมีหลักการง่ายๆด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ควรทานพร้อมกับวิตามินซีเพราะว่าวิตามินซีมีส่วนสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนค่ะ โดยใน POSITIF ก็คือใส่วิตามินซีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ควรทานตอนท้องว่างค่ะ จะเป็นก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงท้องว่างเนี่ยร่างกายจะดูดซึมไปใช้งานได้เต็มที่ที่สุดค่ะ และข้อที่ 3 นะคะควรดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะ เพราะว่าน้ำจะเป็นตัวทำละลายทำให้คอลลาเจนดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับ POSITIF Collagen จะบอกไปแล้วว่าเขาแนะนำให้ทานก่อนนอนเนาะ เพราะก่อนนอนจริงเราก็ควรจะแบบพักย่อยอาหารมา 2-3 ชั่วโมงแล้ว มันก็คือช่วงท้องว่างนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือช่วงนอนนะคะ ร่างกายเราจะมีการซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเอง ก็จะเหมือนได้ดึงคอลลาเจนไปใช้บำรุงตัวเองได้เต็มที่ที่สุดนะคะ และสำหรับในเรื่องการทานอาหารเสริมขอย้ำไว้เลยนะคะว่าเด็กสตรีมีครรภ์แล้วก็คุณแม่ที่ให้นมบุตรไม่ควรรับประทานอาหารเสริมทุกชนิดค่ะ สรุปสำหรับ POSITIF Collagen นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากลองทานอาหารเสริมกลุ่มนี้นะคะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานการผลิตนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทานอาหารเสริมใด ๆ เลยนะคะ และในเรื่องส่วนผสมของเขาก็คือมาให้ครบค่ะทั้งคอลลาเจนวิตามินซีวิตามิน B2 นะคะ ขนาดเม็ดก็แบบเล็กๆทานง่ายทานแค่วันละ1ครั้งครั้งละ3เม็ดนะคะ แล้วก็มาในซองซิปที่แบบพกพาสะดวกค่ะ โดยราคาของเขานะคะ1กล่องเนี่ยก็จะมี1ซองอย่างนี้นะบรรจุอยู่ที่ 45 เม็ดทานต่อเนื่องได้ที่ 15 วันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 650 บาทค่ะ หาซื้อง่ายมากนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยค่ะ มีจำหน่ายทั้งใน Shopee แล้วก็ใน Lazada นะคะ เข้าไปที่ POSITIF Official Store ค่ะ หรือจะซื้อผ่าน Facebook ของเขาก็ได้นะคะที่ POSITIF Thailand หรือว่าใครอยากจะช็อปผ่านไลน์ก็ได้ค่ะที่ @POSITIF นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย